คำว่าพี่สาวที่น้องออมพูดถึงนั้น มีความหมายได้หลากหลายอย่าง อย่างแรกคำนี้เนี่ยอาจจะใช้เรียกผู้หญิงที่มีอายุโตกว่า หรือเป็นคนที่เราให้ความเคารพ ให้ความเอ็นดูรักใคร่ เราก็จะเรียกเขาว่าพี่สาว ซึ่งอาจจะหมายถึงพี่สาวน้องสาวในวงการ พี่สาวน้องสาวในที่ทำงาน หรือบางครั้งก็อาจจะใช้ในความหมายที่ว่าพี่สาวคนสวยกับไอ้เต้าหมาเด็กก็เป็นได้ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงพี่สาวรุ่นพี่ที่เราแอบชอบ หรือความหมายอีกนัยยะหนึ่ง อาจจะเป็นพี่สาวแบบพี่ตะวันกับน้องไอร่าก็ได้นะ หรือสุดท้ายคำว่าพี่สาวที่น้องออมพูดถึง อาจจะหมายถึงคำว่าพี่สาวในเพลงนี้
พี่สาวครับ สวัสดีครับปี้ครับ จำน้องจายคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา
ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งนั้น ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครรู้ได้ ในฐานะมัมหมี่ของน้องออมจึงขออนุญาต ในฐานะมัมหมี่ของน้องออมจึงขออนุญาตชี้แจงกับพี่หลิงตรงนี้ว่าคำว่าพี่สาวนั้นมีความหมายได้หลากหลายรูปแบบ ลูกสาวของแม่อาจจะมีนัยยะซ่อนเร้นหรือไม่ใดๆก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายนี้ให้รอติดตามชมพี่สาวในรูปแบบของพี่ตะวันและน้องไอร่าฮอปในซีรีส์ Only You เพียงเธอ The Series ในซีรีส์เพียงเธอ Only You The Series เริ่มตอนแรก สิบแปด กรกฎาคมนี้เวลา สองทุ่มครึ่ง ดูทีวีกดหมายเลขสาม ดูมือถือกดสาม plus อย่าลืมฝากพี่ตะวันและน้องไอร่าแบบพี่สาวคนสวยกับไอต้าหมาเด็กเอาไว้ด้วยพอ